ครับผมนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเปิดราคาควายอ้ายไส้เพิ่นนะครับ เอาอ้ายบัดดีครับบัดดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บัดดีพาซื้อจังน้อยอ้ายแนะนำพาซื้อจังน้อยเฮาอยู่บ้านใด
ครับผม ผู้ซอยบรรจงพันรักษาครับหรือว่าผู้ซอยสองครับอยู่โอโลเขานี่ละ
ครับผม
ครับโอโลหมู่10แต่ว่าคอกน่ะอยู่หมู่อยู่นนโกครับคอกอ่ะ
ครับผมนะครับ มื้อนี้สิมาเปิดโคมแม่ลูกน้อยเนาะ
ครับผม
นะครับโคมแม่ลูกเด้อครับเด้อเดี๋ยววิทย์ภูเขียวนะครับ ก็สิเบิ่งรอบตัวจักหน้อยนะครับแม่ลูกลูกแม่ครับผมนะครับ ส่วนแม่ของเขานี่ครับผมนะครับ สถานะท้องอยู่ประมาณจักเดือนได้ ประมาณ4 เดือนบ่ฮะ
4 เดือน 5 เดือนนี้นะครับ
4-5 เดือนนี่แหละครับผมนะครับ แต่เป็นท้องพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับเด้อนะครับ พ่อพันธุ์คุ้มฝูงคือเป็นลูกชายของเบิ้มพันล้านครับผมนะครับ แต่บ่มีเอกสารดอกนะครับ กล้วยเฮาบ่มีตำหนิหยังตัวน้อยเนาะ
บ่มีครับบ่มีครับ
บ่มีครับตำหนิ
ปลอดภัยครับ
ขาทกหางดอกก็บ่มีครับผมนะครับเพราะว่าวิทย์ภูเขียวนะครับ
บ่มีครับ ครับ
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ไอ้แล้วให้ผม ลงให้ชิดนะครับให้ชิดวิทย์ภูเขียวเป็นผู้ขายให้ครับผมนะครับแต่เป็นกล้วยอ้ายไส้เล่า นะครับ ความสูงนะครับ วิทย์ภูเขียววัดมิกี้นี่ได้100นะครับ134ครับผมนะครับ แต่ประกันต่ำๆที่133พ่อครับผมนะครับ ประกันต่ำๆลูกแม่งามๆครับผมนะครับ แข้งขาใหญ่ครับผมนะครับสำหรับแม่เขานี่นะครับ แข้งขาใหญ่ เป็นกล้วยโบกใหญ่นะครับเด้อนะครับ กล้วยโบกใหญ่แข้งขาใหญ่ครับผมนะครับ ส่วนแม่เขานี่ไอ้จูงมาจูงให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยนะไอ้ จูงให้ มันอวยหน้าอวยหลังให้เพิ่นเบิ่งจักบาทกันนะ
มาไว้เป็นเบิ่งมาโชว์กล้อง
แม่ของเขานี่ครับผมนะครับท้องอยู่4-5 เดือนแล้วครับผมนะครับ
เข้า
ท้องลูกชายของเบิ่มพันล้าน
กล้องกล้องเร็วเวลาเร็ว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 
เดี๋ยวเวียดภูเขียวนะครับก็สิมาเฉลยราคาให้ฟังจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งแข้งเบิ่งขาซะก่อนนะครับ ประกอบการตัดสินใจจักหน่อย นะครับ บ่มีตำหนิเนาะอ้ายเนาะควายเฮาเนาะ
บ่มีครับบ่มีครับ
บ่มีตำหนิมีแต่ความงามแล้วว่านะครับ ราคานี่ก็สมเหตุสมผลนะครับ ที่วิทย์ภูเขียวสิเปิดให้พี่น้องบ้านเฮาได้พิจารณากันครับผมนะครับ อ่ะอ้ายดึงไปกินนาคือเก่าบ่นี่ อ่ะนะครับ เบิ่งหน่วยการเบิ่งช่วงเบิ่งลำตัวแล้วครับผมนะครับ
กินทางไหนละ
อ่ะนะครับสำหรับวิทย์ภูเขียวนะครับบอกมาพอสมควรแล้วนะครับ กล้วยโคมนี่นะครับ วิทย์ภูเขียวสิเปิดในราคา100,000นะครับ25,000 บาทครับผมนะครับ สำหรับเบอร์วิทย์ภูเขียวกับ094 972 7595ครับผมนะครับ เด้อครับเด้อนะครับถ้าผู้ใดสนใจสินค้าเฮาแล้วนะครับ ก็สามารถทักมาวิทย์ภูเขียวได้นะครับ กล้วยแม่ลูกโคมดีๆงามๆจังซี่นะครับ ราคาถูกๆจังซี่ ถ้าผู้ใดเห็นสินค้าแล้ว ซาที่บ่ได้เป็นเจ้าของนะครับเด้อนะครับทักมาวิทย์ภูเขียวด่วนครับผมนะครับเอาสำหรับคลิปนี้นะครับ วิทย์ภูเขียวกับวิ่งหลายฝากไว้ยังตัวนี้นะครับสวัสดีครับ
โอ้ โอ้เรียกมาตั้งแต่เนาะแต่หัดเนาะ
แต่ต้องมือเดียว
แล้วเอามาใส่เลยว่าน้อยๆหนึ่งเนาะจะหักเลยเนาะ
มันต้องแยกให้เลยว่า
ก็เลยแยกเยอะจะหักดีดี ตัวแม่ที่ลุงหัด